สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกุ๊กมีเพื่อนคนไทยจะมาหานะคะ ก็ ดากันหนิงนะคะกุ๊กเนี่ยรู้จักดากันหนิงที่โรงเรียนศึกษาผู้ใหญ่นะคะ แต่ตอนนี้ดากันหนิงไปเรียนต่อ ดาเนี่ยไปเรียนโภชนาการนะคะ แล้วก็หนิงไปเรียนดูแลคนแก่ ตอนนี้สองคนเนี่ยฝึกงานเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยถือโอกาสมานัดทำอะไรกินกันนะคะซึ่งกุ๊กยังขับรถไม่เป็น ก็กำลังเรียนอยู่ ดากับหนิงเขามีใบขับขี่แล้ว เขาก็เลยจะเป็นฝ่ายขับมาหากุ๊กนะคะ เดี๋ยวตอนนี้สองคนนั้นกำลังใกล้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวตอนนี้กุ๊กก็เดี๋ยวจะเริ่มทำอาหารนะคะ ดาเขา request มาว่าจะให้กุ๊กเนี่ยทำลาบนะคะ แต่กุ๊กเนี่ย ไม่ได้ไปร้าน Asian Shop หรือว่าไปซื้ออุปกรณ์นะคะ ก็จะทำลาบเท่าที่มีนะคะ ตอนที่เรียนโรงเรียนศึกษาผู้ใหญ่ ตอนที่กุ๊กอยู่ basic นะคะ เราก็จะมีเพื่อนคนไทย 4-5 คนค่ะ พอตอนพักเที่ยงนะคะ เราก็จะมากินข้าวด้วยกันนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือมีดากับหนิงนะคะ แต่พอหนิงจบม.3 หรือว่าคลาส9นะคะ หนิงก็ไปเรียนต่อดูแลคนแก่นะคะ ซึ่งก็ได้เงินเดือนค่ะ ระหว่างที่เรียนนะคะหนิงเคยฝึกงานมาก่อนหนิงก็เลยได้เงินเดือนผู้ใหญ่นะคะ100,000ค่ะ แต่ส่วนดานะคะ ดาจบคลาส10นะคะ หรือม.4 ก็ไปต่อทางด้านอันนี้ยิ่งนะคะ หรือว่านักโภชนาการนะคะ ซึ่งใช้เวลาเรียนนานกว่าเรียนดูแลคนแก่ค่ะ แล้วก็ถ้ามีประสบการณ์ก็จะได้100,000ค่ะ แต่ว่าถ้ายังไม่มีประสบการณ์ก็จะได้เงินเดือนนักเรียนจะได้ครึ่งหนึ่งอะค่ะ ประมาณนะคะ10,000กว่าโครน ตอนเรียนพื้นฐาน 6 เดือนแรกนะคะ ก็จะได้เงิน SU ค่ะ เท่ากับเงินเดือนของนักเรียนโรงเรียนศึกษาผู้ใหญ่อะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ลาบหมูนะคะ เดี๋ยวรออาหารจากเพื่อนนิดนึงค่ะ
เอาแล้วหนิงไม่มาหนิงไม่มาหรือว่าไง
ยังไม่มา หนิงสามีพาเมื่อวานพาสามีไปหาหมอ วันนี้ก็หาหมออีก โอ้โห หิ้วไวน์มาด้วย
มันเหลือนิดหน่อย
เธออ๋อ มาแล้วค่ะ อันนี้ดาคนสวยนะคะ ดานี่ขยันมาก ดากับเหน่งขยันมาก แบบว่า ทำงานตลอด ทำงานที่เรียนที่วิโอซีก็ว่างดาก็เลิกเรียนดาก็ไปทำงาน หนิงมาแล้วนะคะตอนนี้
ไฮ Vi får gave.
ฮะ
Vi får gave.
Okay.
Kan du holde det?
Nej, sæt det derover.
เพราะว่าฉันเข้าในเมืองมาฉันก็เลย ฟาดหัวซะเลยดีไหม
Tag af din jakke.
อย่า
Ja.
เอาให้ปุ๊กวางนี้ด้วย ก็ได้ของการวันเกิดของการว่าเออจะมาหาเพื่อน
เป็นไง
เฮ้ยฮะ
เป็นไง
เครียดมันก็ปวดหัว
ยังไง
มันเครียดกับอะไรวะ
เครือเครือเครือเครียดหรือว่าไอ้ทำพายเหี่ยมเครียด
เออมันเวลามันเครียดกับเวลาด้วยมันแบบไม่ทันไม่ทันอะไรเงี้ย
เมื่อวันอาทิตย์เราไปทำงานคนป่วย
แลนก็เปลี่ยนไปเรื่อยเออ
คนป่วยก็เยอะเหมือนกันก็แบบ
ฝึกนี่ไม่เท่าไหร่ยังนี่เบาแต่เจอของจริงนี่หนักกว่านี้อีกว่า
เออฝึกกับเบา เออพอได้ทำงานจริงๆอ่ะเขาให้ไม่เขาให้เต็มที่เลย
หมอหมุนเขาให้ไปทั่วเลยเออไปทั่วแบบวิ่งเวลาเลยเข้าประตูมาเขาก็ไม่
เออ
อ๋อ
เปิดเราก็โทรหา
อัน
โบ
อืม
ก็บอกว่าเนี่ยฉันเข้าไปไม่ได้เอ๊ะฉันไม่ได้ล็อกประตูนะ
อืม
เข้าไป
เออ
อ้าว
ผิดบ้านใช่ไหม
เออกูเข้าไปผิดบ้านแล้วก็ <laughs> บ่อย
บ่อย
เออบางทีก็เขาก็เปิดประตูมาเขาบอกไม่ใช่ไม่มีคนชื่อนี้บ้านนี้อ้าว
เออ เออเธอ
อัน
แล้วบ้าน
มาผิด
นี้ไปอ๋อไปฝึกงานตามบ้าน
ไหนวะ เออก็ไปวิ่งเครือ
เครือ
อ๋อ
อุ้ย
เครือมันมีสองแบบไงฝึกงานมัน
ตอนนี้ดากำลังทำยำนะคะ นี่
กำลังทำยำนะคะ
<laughs> ดาเป็นคนสระแก้วเหมือนกันกับกุ๊กนะคะ ดาตอนอยู่เมืองไทยเนี่ยทำงานบัญชีจบโททำงานบัญชี
เออ
มาอยู่นี่ก็ทำความสะอาดเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ไม่
แต่
ทำความสะอาดก็ดีค่ะ
จริง
ทำความสะอาดสบายใจดีค่ะ
ปรุง
น้ำปลา
น้ำปลา
จ้ะ
นี่
ของดาเป็นไงมั่งทำกับข้าวทำอาหารขนมน่าสนุกสนานเหมือนโรงแรมเลยเนาะที่ เวลาทำเยอะๆมัน
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นไอเขาเรียกว่าอะไรนะทาพัสมันเป็นไอเล็ก
เออเป็นเหมือนค็อกเทลอะไรเงี้ย
ๆอืม
ขนมนี่ก็เก่งแล้วดิ ทำ
ขนมยังไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยได้ทำเยอะ
บัก เอ้า
ส่วนมากทำอาหารไอ
กิน
ทำปนๆกันอะทำ
ปนกัน อันพวกอาหารนี่ถ้าทำในพายเยมนี่ก็เดิมๆก็ทำเดิมๆวนเวียืนแต่ว่า
อ มอืม
มันซ้ำๆมันแหละ
ขนมนี่ก็
มันเหมือนซ้ำๆมันแหละ
แต่น่าสนุกนะเรียนทำอาหารน่าสนุกนะ
เพราะ
มีความกดดันอะไรบ้างไหม
แล้วตกลงเธอจะไปทำอะไรเธอจะเรียนอะไร
อ๋อ ออกไปหางานก่อนดีไหมอ่ะ
ใครถามใคร
ถ้าเราเรียนถ้า
ถามเราถามกู
ไม่ถ้าเราเรียนนะเราไม่มีเวลาแน่ๆเลยดาต้องแบบอ่านหนังสือแบบ ไม่มีเวลาทำอย่างอื่นนะ
เอ้าแล้วตอนนี้ยังไปวิซีจบยังเนี่ย
ฉันได้อ่าน ฉันได้อ่านที่ไหน
ไม่ได้ไปแล้ว
จบแล้วใช่ไหม
เออ
จบปอะไรปเก้าไม่ต่อป 10
ปสิบปสิบนี่ฉันอยู่ฉันจบปสิบแล้วนะเธอ
เอ้าจบป10แล้วเหรอ
มันจบแล้วมันอยู่บ้านเฉยๆแล้ว
ว่าจบแล้วว่าป 10มันยากเห็นดาว
เออ
<laughs> คณิตศาสตร์แล้ว
อุ้ยคณิตศาสตร์สนุกนะคณิตศาสตร์ปสิบสนุกนะ
เรียนกับมาร์ตินเหรอ
สนุก
เออ
เหรอ
สนุกสนุกมาตินสอนไม่เครียดเลยสอนสนุกดี
อยู่ที่คนสอนเลยนะ
เอออยู่ที่คนสอนด้วย
ใช่ใช่อยู่ที่คน
สอนในทั่วแกก็สอนดีเลยแกก็สอนแบบ
เออตอนในทั่วก็สอนดีโอนักเรียนนั่งฟังกันแบบ
เนาะในช่วงเราไม่ได้เรียนกับแกในช่วงเราเรียนกับมาร์ติน
ในทั่วแกก็สอนดี แกสอนแบบความรู้รอบตัวอะไรเยอะอะไรเงี้ย
นักเรียนนั่งฟังกันแบบใช่ใช่ใช่แบบเหมือนไปเรียนเกี่ยวกับความรู้รอบตัวเราอ่ะเออ
ทั่วไปเออ โอ้ยแม่บ้านมีสีเรือน
ทำโดยนักโภชนาการนะคะ
เออเอ
<laughs> ต้อง
อดูดีเออ
โอ้ยน่ากินมาก
เน้น
อ๋อ
เออเน้นนี่แล้วแหละ
โอ้ยน่ากินอ่ะ
นี่
อย่างสวยงามพระรามแปด
ปาหนึ่งยกไป ตอนนี้อาหารเสร็จแล้วนะคะ ลาบขนมจีนนะคะ
เออ น่ากินน่ากิน
แล้วก็ไก่
อืม แต่ เฮ้ยอันนี้น่ากินสุดแบบดูสวยงามมาก
อันนี้ถั่วลิสง
โอ้ยไม่คิดว่าจะอาหารจะเยอะขนาดนี้ไป
ใจอยากไปทำความสะอาดมาก
โอ้
มันไม่ได้ไม่ปวดหัว คนแก่ก็ปวดหัวหลายอย่างได้เพราะญาติอีกอะไรอีกนี่น่ะ
อืม
ปวดหัว
ไม่จริงทำความสะอาดสบายใจจริงเนาะ
อืมอืม
ไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดมากอะไร
อืม เดี๋ยวมันค่อยหมอ
ไม่วุ่นวายกับใคร โอเคตอนนี้กินอิ่มกันแล้วนะคะเดี๋ยวพาดามาเยี่ยมชมบ้านนะคะ ดา
เธอเปิดร้านเอเชียเหรอเนี่ย นี่เธอกินกี่วัน กี่วันกี่เดือน
ก็ซื้อมาเรื่อยๆอ่ะ
แม่เจ้า ดูสิ มีทุกอย่าง
แป้งมีทุกชนิด
โอ้แล้วน้ำยงน้ำยานี่แบบว่าใช้ได้เป็นปี
อุ๊ยน้ำยานี่ในห้องน้ำเพียบเลยนะ
ใช้ได้เป็นปีเลยเหรอเนี่ย
น้ำยาล้างห้องน้ำอะไรเนี่ย
อ๋อนี่เหมามาตอน on sale ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่ลูเวนก็จะเหมามา
เออเธอเปิดร้านขายของได้เลยนะเนี่ย
<laughs> ฝั่งนี้ร้านรองเท้า
ร้านรองเท้ามาลองรองเท้านะคะเนี่ย ลองรองเท้า
นี่ ให้
ได้รองเท้าฟรีกลับบ้าน
ได้รองเท้าฟรีกลับบ้าน จะคนไปแกนบูแล้ว
ใส่ได้พอดีเลยแล้ว
ได้บ๊ายบายเฮ้ย
ด้วยมาก
Tak. Hej. Hvor er det sne?
ยะ แกจะงกไปไหน
Nej.
ทำได้แค่
ไป
เออเจอกันเมื่อชาติต้องการ คิดเพราะคิดถึง ฉันจึงมาหา
อืม ก็25,000แสนกว่าบาทโอ้สภาพดีมากเลยอะถ้าเป็นเมืองไทยเหล็กเหลือกอะไรผุไปหมดเลยเนี่ย
น้องถ้าเป็นบ้านเรา
เออบ้านเราผุหมดเลยหลังคาเหล็กข้าง อืมโอเคขับรถดีๆบ๊ายบาย วิซีทักฟอร์เมล